กลิ่นทุเรียนเนี่ยมันช่างหอมหวานซะจริงๆ แล้วช่วงเนี้ยกำลังคุมอาหารอยู่ด้วยกำลังลดน้ำหนัก แบบนี้สามารถกินทุเรียนได้หรือเปล่า จริงๆ แล้วเนี่ยทุเรียนก็มีแคลอรี่ที่สูงพอตัวเลยนะคะ อย่างเช่น หนึ่งร้อย กรัมแคลอรี่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่ ถ้าสมมติว่าเรากินเกินกินหมดลูกแคลอรี่เกินได้แน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ก็คือพุงมาน้ำหนักขึ้นทีนี้ก็เครียดค่ะ เพราะถ้าสมมติว่าเรากินเยอะจนเกินไปอะค่ะ ร่างกายก็จะยิ่งสะสม พอยิ่งสะสมก็จะกลายไปเป็นไขมันในช่องท้องหรือเซลลูไลท์นั่นเองจ้า แต่ถ้ารู้จักทานก็ไม่ต้องอดค่ะ เดี๋ยวมินจะมาแชร์เทคนิคให้กด save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ หนึ่ง จำกัดปริมาณการทาน วันหนึ่งอาจจะทานประมาณ สองถึงสาม เม็ดเล็ก หรือไม่เกิน หนึ่ง พูนั่นเองค่ะ สอง ไม่ทานคู่กับของหวานหรือของทอด เพราะแค่ทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยน้ำตาลก็เกินแล้วล่ะจ้า สาม ถ้าอยากกินทุเรียนจริงๆ แนะนำว่าให้ทานหลังมื้ออาหาร อย่างเช่นมื้อเที่ยง ถ้าอยากตบท้ายอะไรด้วยหวานๆแล้วกินทุเรียนสามารถทานจังหวะนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายดื่มน้ำตามเยอะๆ และควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วย อาจจะเป็นการ cardio หลังจากที่ทานเสร็จแค่นี้ก็ทำให้คุณฟิตหุ่นได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่ต้องอดของที่ชอบเลยค่ะ สรุปคือทุเรียนทานได้นะคะ แต่เพียงต้องแค่ balance ปริมาณในการทานให้ไม่เยอะจนเกินไป รับรองได้เลยว่าการฟิตหุ่นของคุณจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป และไม่ต้องอดของที่ชอบด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากรู้เทคนิควิธีการเลือกทานกับมินนั้น ว่าทำยังไงให้หุ่นแซ่บหุ่นดีได้ขนาดนี้โดยที่ไม่ต้องอดสามารถทักหามินได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ